สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เล่าผีคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง โกนจาภูตความรัก ตอน สาวน้อยกับวิเชียรมาศ ผมได้เข้าไปหาเด็กผู้หญิง ที่กำลังหมดสติกลางสายฝน ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอมาก เด็กคนนี้คือมนุษย์ที่มีชะตากรรมพลิกผันจากความผิดพลาด เป็นหนึ่งในเก้าของดวงวิญญาณที่พวกเราต้องช่วยเหลือ เสียงของกริมบอกผมเข้ามาในความนึกคิดแบบนั้น ก้าววิ่งออกมาข้างนอกทำไม เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก แอนวิ่งตามผมออกมาพร้อมกับนายพาริส เมื่อพวกเขามาถึงจุดที่ผมเจอเด็กผู้หญิง แอนและพาริส รีบเข้าไปดูอาการของเด็กคนนั้นทันที พาเด็กคนนี้กลับไปที่บ้านก่อนเถอะครับ เดี๋ยวผมจะคอยดูแลให้ พาริสเสนอวิธีช่วยเหลือในเบื้องต้น เขาอุ้มตัวเด็กขึ้นมาแล้วรีบพากันนำตัวเด็กเข้ามาข้างในบ้านของแอน แอน คุณรู้จักเด็กคนนี้หรือเปล่า พอจะแจ้งพ่อแม่ของเธอได้ไหม พาริสถามแอน พร้อมกับรีบนำผ้ามาห่มให้ความอบอุ่นกับร่างกายเด็กทันที คุ้นๆว่าอยู่แถวๆนี้ค่ะ แอนพอที่จะเคยเห็นเด็กคนนี้มาก่อนบ้าง แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว ฝนตกแรงขึ้นกว่าเดิม จนเริ่มมองไม่เห็นทางข้างนอก ถ้าให้ออกไปเดินถามบ้านทีละหลังในตอนนี้ ก็คงไม่ดีแน่ๆ ทั้งสองคนมองว่าคงต้องให้เด็กนอนพักที่นี่ในคืนนี้ พาริสคอยดูอาการเด็กคนนี้อยู่เป็นระยะ เขาวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นไข้เพราะตากฝนเป็นเวลานาน ในเบื้องต้นเขาได้ป้อนยาลดไข้ให้กิน ขณะที่เด็กพอที่จะขยับตัวได้บ้าง แอน คุณขึ้นไปนอนบนห้องก่อนก็ได้นะครับ ยังไงคืนนี้ผมคงต้องอยู่เฝ้าเด็กคนนี้ แล้วเดี๋ยวตอนเช้า ถ้ายังไม่ดีขึ้น คงต้องพาไปโรงพยาบาล พาริสคงกลับบ้านไม่ได้เช่นกัน ฝนตกหนักและไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย ได้ค่ะ แต่ถ้ามีอะไรให้ช่วย ก็บอกแอนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แอนเข้าใจสถานการณ์โดยรวมได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้พวกเราทุกคนต้องช่วยเหลือเด็กคนนี้ก่อนเท่าที่จะทำได้ สายตาของแอนที่มองพาริสเต็มไปด้วยความชื่นชม ความประทับใจ การได้เห็นใครสักคนทุ่มเทช่วยเหลือคนอื่นที่ไม่รู้จัก มันคงเป็นอะไรที่หาได้ยากในปัจจุบัน ผมมองแอนที่กำลังจ้องพาริสอยู่แบบนั้น ผมพยายามไม่คิดมาก ถ้าเธอชอบเขาจริงๆ ผมก็คงได้แต่ทำใจยอมรับ บางทีก็โกรธตัวเองเหมือนกัน ที่อ่อนแอกับความรู้สึกแบบนี้ แต่ผมก็เป็นแค่แมว จะไปสู้ชายหนุ่มหน้าตาดีแบบนั้นได้ยังไง นั่นแหละคือความจริง ช่วงกลางดึกทุกคนต่างแยกย้ายกันไปนอน แอนกลับไปที่ห้องของเธอ ส่วนพาริสนอนเฝ้าเด็กอยู่ที่ข้างล่าง โดยที่มีตัวผมอยู่ใกล้ๆตรงนั้นด้วยเช่นกัน แมวของหนูอยู่ที่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงพูดดังขึ้นกลางดึก จนทำให้ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาดูทันที ส่วนนายพาริสยังคงหลับอยู่เหมือนเดิม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รับรู้อะไรเลย นี่เด็กคนนั้นรู้สึกตัวแล้วเหรอ ผมมองเห็นว่าเด็กผู้หญิงกำลังยืนอยู่ใกล้ๆตัวผม กลางบ้านที่ปิดไฟมืดสนิท มันแปลกๆอยู่นะ ทำไมร่างกายของเธอถึงโปร่งใส และดูเลือนลาง ผมเป็นแมว จึงสามารถใช้สายตามองไปในที่มืดได้เป็นอย่างดี ผมเห็นร่างของเด็กผู้หญิงที่นอนห่มผ้าอยู่เหมือนเดิม แล้วที่ยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ หมายความว่าไงกัน ผีอย่างนั้นเหรอ คงจะเป็นแบบนั้นแหละ เด็กคนนี้จิตใจห่วงหาสัตว์เลี้ยงที่หายไป คงต้องมีสภาพที่เห็นแบบนี้ กริมปรากฏตัวต่อหน้าผมและเด็กผู้หญิงคนนั้น ผี ผีโครงกระดูก อย่าทำอะไรหนู หนูกลัวแล้ว เด็กผู้หญิงตกใจกลัวมากเมื่อได้มองเห็นร่างของกริม กริม คุณทำให้เธอกลัว เห็นไหม ผมต่อว่ากริมทันที แต่ก็ต้องตกใจด้วยเช่นกัน ที่เธอมองเห็นกริม แมวดำพูดได้ด้วย เธอดูตื่นเต้น เมื่อได้ยินเสียงที่เป็นคำพูดของผม จนลืมความกลัวไปก่อนหน้านี้สนิท คือ ฉันชื่อก้าว ส่วนโครงกระดูกนี่ชื่อว่ากริม เป็นยมทูต แล้วหนูชื่ออะไรเหรอ ผมแปลกใจเล็กน้อย ที่อยู่ๆมีคนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดด้วย นอกจากกริม หนูชื่อหลินค่ะ ตอนนี้หนูตายไปแล้วเหรอ ทำไมถึงมียมทูตมาอยู่นี่ หนูกลัว หลินพูดพร้อมชี้ไปทางที่กริมอยู่ ยังไม่ใช่สำหรับตอนนี้ ชะตากรรมของเจ้ายังมาไม่ถึง เพียงแต่มันเกิดความผิดพลาดจากฝีมือของข้าเอง กริมรีบอธิบายด้วยท่าทางที่ดูสำนึกผิดมากๆ เอาล่ะ หนูไม่ต้องกลัวนะ เล่าให้พวกเราฟังได้ไหม มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไปหมดสติกลางสายฝนแบบนั้น ผมถามหลินต่อทันที คือว่าแมวของหนู มันหายตัวไปได้เกือบ7 วันแล้ว ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอ หนูเป็นห่วงมันมาก ก็เลยออกมาตามหา เธอเล่าเรื่องให้ฟังด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง ตามหาแมวตอนฝนตกเนี่ยนะ ผมได้แต่คิดอยู่ในใจ แต่จะว่าไปตอนผมวิ่งออกมาข้างนอก แอนก็รีบวิ่งตามผมมาเหมือนกัน ตัวผมคงมีความสำคัญมากไม่น้อยสำหรับเธอ 9ทำไมถึงพูดได้ล่ะ แมวของหนูยังพูดไม่ได้แบบนี้เลย เอาแล้วไง เจอคำถามที่ตอบยากซะด้วย ยังไงดีล่ะ คือฉันไม่ได้เป็นแมวธรรมดาน่ะ เอาเป็นว่าฉันจะช่วยหลินตามหาแมวให้เจอเองนะ พอจำได้ไหมว่าแมวของเธอหน้าตาเป็นยังไง ผมไม่รู้ว่าจะบอกเธอยังไงถึงเรื่องกลับชาติมาเกิด แต่ตอนนี้ที่สำคัญกว่าก็คือ การช่วยเหลือเธอให้หลุดจากชะตากรรมตรงนี้ให้ได้ก่อน แมวของหนูขนสีน้ำตาล มีใบหน้ากับเท้าเป็นสีดำ เขาสวมปลอกคอสีฟ้า นี่คือข้อมูลที่ผมได้รับจากหลิน จากที่ได้ฟังมาลักษณะแบบนี้ ดูคล้ายกับแมวสายพันธุ์วิเชียรมาศ เป็นแมวมงคลของไทย ผมเคยอ่านเจอในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ จากที่ผมได้เคยคุยกับกริม ดวงวิญญาณทั้ง9จะมีเงื่อนไขการช่วยเหลือที่แตกต่างกันตามสถานการณ์ กรณีของหลิน บ่วงกรรมของเธอคือความผูกพันกับสัตว์เลี้ยงที่มิอาจแยกออกจากกันได้ แปลว่าเราจะแก้ไขชะตากรรมนี้ด้วยการตามหาสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักของเธอให้เจอเท่านั้น กลิ่ม ถ้าเราช่วยตามหาแมวของหลินเจอแล้ว หลินจะยังต้องเป็นวิญญาณแบบนี้อยู่อีกหรือเปล่า ผมอยากให้แน่ใจว่าสิ่งที่ผมคิดมีความเป็นไปได้ ไม่อย่างแน่นอน ดวงชะตาชีวิตจะดำเนินไปสู่เส้นทางปกติ อย่างที่ควรจะเป็น โดยปราศจากการแทรกแซง ก่อนอื่นจะต้องแก้ไขความพลิกผันนี้ ปลดปล่อยจากความทุกข์ ด้วยการตามหาสิ่งที่สำคัญให้เจอเท่านั้น ข้าจึงจะสามารถพาวิญญาณกลับเข้าร่างได้อย่างสมบูรณ์ ผมเข้าใจในสิ่งที่กลิมได้บอกมา แต่มันก็ไม่ง่ายเลย เพราะไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเริ่มตามหาจากที่ไหนดี ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ผมยังไม่เคยเจอแมวตัวอื่นเลย นอกจากตัวผมเองนี่แหละ เอาไงดีล่ะทีนี้ คงต้องแอบออกไปตามหาเอาข้างนอก แถวหมู่บ้านในวันพรุ่งนี้ นี่คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ เอาเถอะ คืนนี้ขอนอนหลับก่อนแล้วกัน ง่วงไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ค่อยช่วยนะหลิน เช้าวันต่อมา พาริสและแอนกำลังช่วยกันดูแลหลินที่ยังคงนอนอยู่ที่เดิม ดูเหมือนว่าเธอจะมีอาการดีขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ตอนนี้ผมมองไม่เห็นวิญญาณของหลิน เป็นไปได้ว่าเพราะถูกแทรกแซงชะตากรรม เลยทำให้เสียความสมดุลระหว่างจิตวิญญาณกับร่างกาย หมายความว่าวิญญาณของหลินสามารถหลุดออกจากร่างตอนไหนก็ได้ เพราะไม่มีความสมบูรณ์ในการเชื่อมต่อกับกายเนื้อ แอน ดูสิ เด็กคนนี้รู้สึกตัวแล้วครับ พาริสเรียกให้แอนดู เมื่อเห็นว่าหลินมีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว บ้านของหนูอยู่ที่ไหนคะ จำเบอร์โทรที่บ้านได้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะได้บอกพ่อแม่ให้นะ แอนส่งมือถือให้หลิน เพื่อกดเบอร์แจ้งข่าวหาที่บ้าน พี่สองคนอย่าบอกพ่อแม่ของหนูนะคะ หนูชื่อหลิน บ้านอยู่อีกซอยใกล้ๆค่ะ หนูแอบหนีออกมาตามหาแมวที่หายไป เพราะเป็นห่วงมันมาก หลินดูมีความกังวลมาก เมื่อพ่อแม่จะรู้เรื่องที่แอบมาข้างนอกแบบนี้ ยังไงก็ต้องไปส่งที่บ้านนะ ว่าแต่หนูยังมีไข้ปวดหัวอยู่หรือเปล่า พี่จะได้พาไปโรงพยาบาล พี่ชื่อพาริส เป็นหมอนะ ปวดตรงไหนบอกพี่ได้เลย พาริสแนะนำตัวให้กับหลินได้รู้จัก พร้อมทั้งถามถึงอาการเจ็บป่วยอื่นๆ ดีขึ้นมากแล้วค่ะเข้าใจแล้วหนูยอมกลับบ้านก็ได้ ขอโทษพวกพี่นะคะที่ทำให้วุ่นวายแบบนี้ หลินรู้ตัวว่ากำลังทำผิดอยู่ ที่บ้านตอนนี้คงเป็นห่วงเธอมากๆ แน่ใจนะว่าจะไม่ไปโรงพยาบาล ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปส่งที่บ้านเลย พาริสและแอนต่างพร้อมใจกันพาเธอกลับบ้าน ขอหนูคุยกับก้าวก่อนได้ไหมคะ หลินพูดแบบนั้นและชี้นิ้วมาที่ผม ฮะ หนูรู้จักชื่อแมวของพี่ได้ยังไงเนี่ย แอนตกใจมากเมื่อได้ยินหลินเรียกชื่อผมถูก เราคุยกันเมื่อคืนค่ะแมวของพี่พูดเก่งด้วยนะคะ หลินพูดออกมาด้วยความไร้เดียงสา ก้าวเนี่ยเหรอพูดได้ อาจจะได้เลยไปคุยกับก้าวได้เลยนะ แอนปล่อยให้หลินเดินมาหาผม ก้าวสัญญากันแล้วนะ ตามหาเจ้าเหมียวของหนูให้เจอนะ หนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมัน หลินพูดกับผมและมีท่าทางเหมือนจะร้องไห้ออกมา แง้ว นี่คือสิ่งเดียวที่ผมตอบหลินได้ในขณะนี้ ก่อนที่จะถูกหลินดึงตัวมากอดจนแน่น เช้าวันนั้นพาริสและแอนได้ขับรถออกไปส่งหลินที่อยู่ซอยไกลๆ แล้วขับออกถนนใหญ่ เลยไปทำงานพร้อมกัน ผมรู้สึกสงสารหลินขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เด็กคนนั้นคงต้องถูกพ่อแม่ดุแน่ๆ ที่หนีออกจากบ้านแบบนี้ แต่เธอคงรักแมวตัวนั้นมาก และเพราะรัก ก็เลยไม่อยากสูญเสีย จึงต้องออกตามหาสิ่งที่รักให้เจอสินะ พอมานึกดูแล้วตอนที่เป็นมนุษย์ ผมเคยคิดที่จะพยายามติดต่อแอน อย่างน้อยถ้าเธอกลับมาไทยตอนไหน จะได้นัดเจอกินข้าวกันสักมื้อก็ยังดี แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะทำแบบนั้น หลินเป็นเด็กแต่กลับมีความกล้ามากกว่าตัวผมซะอีก บ่ายของวันนั้นผมแอบออกไปข้างนอกบ้าน เพื่อตามหาแมวของหลิน แต่ก็หาไม่เจอ สงสัยคงจะหมดหวังแล้วมั้งวันนี้ แต่ว่า จมูกของผมดันไปได้กลิ่นบางอย่าง ที่น่าจะเป็น กลิ่นฉี่ของแมวตัวอื่น ที่ผ่านมาผมเอาแต่ใช้สายตาและหูในการใช้ชีวิตมากเกินไป จนลืมไปเลยว่าแมวมีจมูกรับกลิ่นที่ไวกว่ามนุษย์หลายเท่า ผมตามกลิ่นนั้นไปเรื่อยๆ และในที่สุด ผมก็ได้เจอสักที เจ้าวิเชียรมาศสวมปลอกคอสีฟ้า ที่ตอนนี้มันกำลังถูกรุมล้อมด้วยแมวจรจัดหลายตัว